เล่าเรื่องตลกของพี่นุกับพี่นุ่นได้ไหม ไม่รู้จะเล่าอะไรเลยค่ะ แต่เราโชคดี ลำบากตอนเด็กโตมาแล้วแข็งแกร่งใช่พี่หนูนะ พี่เชื่อไหมหนูผ่านความลำบาก ผ่านความยากจนผ่านความอดอยากนะ ผ่านทุกอย่างผ่านการโดนเหยียบย่ำโดนแบบว่า ให้เจ็บช้ำน้ำใจอะ จนหนูมาถึงวันนี้ได้นะหนูไม่กลัวอะไรเลยเชื่อพี่ไหม พี่เชื่อไหมหนูนะพร้อมหมดแหละอะไรจะเกิดขึ้นหนูพร้อมเผชิญเนี่ย มันผ่านมาเยอะเลยค่ะ ไม่มีใครสมานแผลใจอยู่กันแค่นี้จริงๆ พูดแล้วก็เหมือนพูดซ้ำ จนมาตอนนี้แหละ ใช่ค่ะวันที่4จ้ะแต่ถึงโชคดีตอนนี้เราก็ไม่เคยละเลงนะแล้วเราก็ไม่เคยหลงตัวเองแล้วแม่ใหม่เป็นลิเกตอนไหน เป็นลิเกตอนที่ไปอยู่อยุธยาแล้วกลับมาอยู่อยุธยาได้8 เดือนแล้วกลับมา ก็เลยลองมาหัดเล่นลิเกดู ก็พอได้ก็เลยเล่นมาเรื่อยๆ <laughs> น่าจะตอนป.6 จบ12ใช่ไหม13ประมาณอายุ14อะค่ะ ก็เลยเป็นลิเกมาเลย แล้วเย็บผ้าโหลละ20อะ เย็บผ้าโหลอะ จริงนะพี่เมื่อก่อนเย็บผ้าโหลโหล20อะ แล้วก็ไม่ได้เลยหรอกแล้วแต่ป้าจะให้เพราะเราอยู่บ้านเขาไงกินนอนบ้านเขาก็เลยแล้วแต่จะให้8 เดือนได้สร้อยหน้ากว่าสลึงหนึ่งกลับบ้าน จริงอะ8 เดือน ป้าทำสร้อยใส่สร้อยหน้าให้สลึงหนึ่งไม่รู้เท่าไหร่สมัยนั้น ถามนิดนึงนะคะเจอกับพ่อนึกตอนไหน เจอกับพ่อนึกหลังจากที่มาหัดลิเกได้ 3-4 ปีเลยค่ะ เมื่อก่อนพ่อนึกเขาเท่เขาอย่างเท่สะอาดสะอ้านดูดีอย่างเท่เลย แต่งตัวเก่ง บ้านเขาค่อนข้างจะมีตังค์แต่เราไม่มีตังค์หรอก <laughs> อย่าไปพูดเลยค่ะเรื่องคุณพ่อสมนึกอะ ยังเท่ยังหล่อแต่งตัวดีเขาเมื่อก่อนเขาไม่กินเหล้าไม่ดูดบุหรี่ไง ใช่พี่ช่างเย็บผ้า เจอที่ชัยนาทขออนุญาตถามนะคะพี่แนท ตอนอายุเท่าไหร่มีพี่แนทประมาณอายุ18 19น่าจะประมาณนี้นะ น่าจะประมาณนี้แหละ ปวดท้องจริงๆเลย ได้4 ใบแล้วจ้า ขอใบที่5หน่อยจ้า จ้าพี่เดี๋ยวเจอกันใหม่จ้า